โอ้ยร่วมแรงร่วมใจกันเล่นดีจังเลยนะ ฮะ ดวงดีดวงเด่น ชอบมากเลยเหรอลูก ชอบมากๆเลย ไอ้แผ่นที่ปูเอาออกไปซักนะคะ เพราะว่าเขาฉี่ใส่เหม็นมาก เล่นเสร็จฉี่พร้อม ฉี่ใส่เหม็น เออ เล่นแล้วอย่าฉี่สิลูก ดูป้ากวย จองแล้วป้ากวยจองแล้วลูก หนูนั่งไม่ได้ป้ากวยจองแล้วเดี๋ยวแม่เหยียดขาให้แม่เหยียดขาให้ อึบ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 อุ้ยป้ากวยจองโอ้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 ป้ากวยโอ้ โอ้ป้ากวยจองขาหนึ่งลูกให้ไผ่ทองขาหนึ่ง เพชรก็เฝ้าอีกขาหนึ่ง <laughs> พลอยก็เฝ้าตรงโน้น โอ้ยเพชรพลอยดอกแก้วนี่ถ้าแม่อยู่นี่คือ ต้องมา ไผ่ทองด้วยต้องมา ถ้าแม่อยู่เนี่ย พวกเขาต้องมานะคะ เล่นเล่นพอยัง ดวงดีดวงเด่น เล่นกันไม่รู้เขาแรงมาจากไหน เล่นกันทั้งวี่ทั้งวัน แต่กลางคืนกลางคืนน่ะเล่นแต่กลางวันน่ะนอน กลางคืนน่ะเล่นกลางวันจะพักผ่อน พอเย็นมาก็เอาแล้วเริ่มแล้วเล่นไปบ่นไปเล่นไปบ่นไปอยู่งั้นอ่ะเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยบางทีโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะดวงดีอ่ะ พลอยจ๋า พลอยจ๋า มาหาแม่ค่ะลูก โอ้ยพอป้ากล้วยไปเพชรมาแทน ป้ากล้วยลงไปแล้ว เพชรมาแทนนะคะ กล้วยไข่ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วกล้วยไข่ พลอยจ๋า กินข้าวอร่อยไหมคะ วันนี้กินข้าวอร่อยไหมคะ โอ้ยคนสวยของแม่ เลี้ยงอะไรก็รักกันนั้นเนาะ เลี้ยงพวกเขาแล้วก็รักพวกเขา เพชร โอ้ยเพชรเอ้ย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็รักหมารักแมว รักโดยที่ไม่มีข้อแม้ ไปแล้วป้ากล้วยงอน เดินไปโน่นแล้ว งอนแล้วป้ากล้วยอ่ะ <laughs> หันมามองมีเพชรอยู่ มีเพชรมานั่งแทน หันมามอง <laughs> มีบ่น มีบ่น โอ้ยคิดถึงจังเลย FC บอก เดี๋ยวดูหน้าหน่อยสิลูก FC บอกว่าถ่ายมาให้หน่อยคิดถึงจังเลย อ๋อคิดถึงมากรู้ไหมลูก พ่อแม่บอกคิดถึงหนูมากไงให้ถ่ายหนูให้ดูหน่อยว่างั้น คิดถึงมาก FC บอกไปไหนมาคิดถึงมากเลย FC บอกไม่เห็นหนูนานแล้วเนี่ยว่างั้น คิดถึงจังเลยถ่ายน้อง น้องอะไรนะชื่ออะไรนะไข่หวานลืมชื่อแม่ลืมชื่อ ถ่ายน้องไข่หวานให้ดูหน่อยว่าคิดถึงว่างั้น ไข่หวานมาแล้วนะคะ ตะหมกสีชมพูเลยสาวน้อยของเราไข่หวาน คิดถึงหนูหนูมาแล้วนะ หนูมาหาแล้วนะคะมาให้หายคิดถึงแล้วนะคะ น้องไปไหนไม่เห็นถ่ายน้องเลยว่างั้น อยู่ในห้องนะคะ กลางวันเขาจะไปนอนในห้องเขารู้มากนะเขาปีนเข้าปีนออก เข้าไปนอนในห้องยายไข่หวานอ่ะ เขาเก่งมาก <laughs> นิ่งแล้วเนี่ยนี่นั่งนิ่งแล้วนะคะนี่ ไข่หวานจ๋า ไข่หวาน ไข่หวานเอ้ยอยากมีเพื่อนไหมลูก อยากมีเพื่อนไหม มีแมวน้อยอีกสองตัว แมวน้อยอีกสองตัว ไม่รู้ว่าจะได้เอามาหรือเปล่า แมวญาติๆเขาคลอดลูกนะคะ อาจจะเอาแม่เขาไปทำหมัน แล้วก็ ลูกเขา แม่เกียงก็บอกว่าเลี้ยงไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาไปทำวัคซีนให้จะเอาทำหมันให้ถ้าเขาโตมาเขาเป็นตัวเมียนะคะลูกเขาอะ สีขาว น่ารัก พ่อแม่อยากได้ไหมคะ อยากได้อยากให้แม่เกียงเอามาเลี้ยงไหม อยากให้แม่เกียงเอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนไข่หวานไหมคะ น้องน่ารักมากเลย สีขาวสองตัวตาสีฟ้าด้วย อยากได้ไหมเอ่ย อยากได้มาชมเชยไหม พ่อแม่อยากได้มาชมเชยไหมคะ ถ้าอยากได้มาชมเชย ก็ช่วยกันเลี้ยงนะ <laughs> มาช่วยกันเลี้ยงนะอยากได้ชมเชยช่วยกันเลี้ยงนะ เอ้ย เห็นแมวน้อยน่ารักก็อยากจะเอามาเหมือนกันเขาน่ารักมากเลยอยากให้เขาอยู่ที่ดีๆไม่อยากให้เขาอยู่ลำบาก แมวบ้านญาตินั่นแหละ ไม่อยากให้เขาอยู่แบบ อดๆอยากๆอ่ะอยากให้เขาอยู่ดีกินดีมันอยู่ที่นี่ อะไรกันลูกอะไรกัน มันลูกๆตรงเนี้ยได้กินดี อยู่ดีกินดี โอ้โหกระโดด อะไรมันบินลูกหืม แมลงบินเหรอ กระโดดเก่งมากเลยอ่ะสายฟ้า สายฟ้ากระโดดเก่งมากเลยลูก สายฝนว่าไงคะ โอ้ยตัวสวยแล้วนะสายฝนดูหุ่นเขา หุ่นสวยมากเลยอ่ะดู หุ่นนางแบบเลยนะลูก สายฝน เอ้ยหุ่นนางแบบเลยนะคะ หุ่นเขาแบบท้องไม่ป่อง อะไรเงี้ยเขาหุ่นแบบดีอ่ะสวยงามมากเลยสมเป็นกุลสตรี สายฟ้าน่ะหุ่นอ้วนหุ่นอาเซียเริ่มอ้วนแล้วนะคะสายฟ้านั่นน่ะ เริ่มอ้วนและส่วนยายสายลมอ่ะก็ ท้องป่องๆนะคะ หุ่นไม่ค่อยสวยเท่ากับสายฝน เนี่ยสายฝนหุ่นสวยมาก ดูเสียปลาทูนะคะนี่เสียปลาทู ไปโน่นละไปโน่นละ เสียปลาทู ตัวใหญ่มาก หุ่นใหญ่มากเลย ปลาทูเอ้ย อันนี้เขาก็ไว้หุ่นคนเนี้ย <laughs> ดวงดีเนี่ย <laughs> เล่นกีฬายังไงให้พุงย้อยเนี่ยฮะนี่พุงย้อยนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย แต่ก็ยังย้อยน้อยอยู่นะคะเพราะเขาเล่นกีฬาเก่ง ฮะ เล่นกีฬายังไงเนี่ยฮะ เอ้ยพุงมีย้อยอยู่นะลูก เล่นยังไง อ่ะขึ้นเล่นต่อเล่นต่อไป เล่นต่อนะ ค่ำคืนนี้เอาความน่ารักของน้องๆมาฝากนะคะแล้วก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่ฟังแบบเกริ่นๆนิดนึงว่า อาจจะมีสมาชิกใหม่มานะคะแต่วันพุธนี้มาแน่นอน วันพุธนี้มีสมาชิกใหม่มาแน่นอนนะคะจากกรุงเทพนะคะแม่เกียงรับปาก รับเลี้ยงไว้เนี่ยนานน่าจะเป็นปีแล้วนะที่รับปากไว้นะคะ ก็ไว้รอดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นใครมายังไงแบบไหนนะคะรอดูกันนะคะ